จะมีคนมารับเลี้ยงเธอไหมดูเหมือนว่าเวนส์เดย์อดัมเธอจะตามหาพ่อแม่อีกแล้ว ที่รักเธอน่ารักดีนะงั้นเรารับเธอไปเลี้ยงเธอเวนส์เดย์นี่เตียงของหนูจ้ะไม่มีทางดูเหมือนเวนส์เดย์อดัมจะไม่ค่อยชอบของขวัญจากครอบครัวแวมไพร์เท่าไหร่คนต่อไปนี่เดี๋ยวก่อนเราพยายามเต็มที่แล้วนะ บางทีบานบานและบานบิเรน่าอาจจะเป็นครอบครัวที่เหมาะสมกับเวนส์เดย์ เจ้าตัวน้อยคนนี้น่ากินจังต้องลองชิมหน่อยแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกินเธอเวนส์เดย์หนูไปการ์เทนออฟบานบานไหมจ๊ะ บานเบเรน่ามาช่วยฉันหน่อย ฉันก็อยากช่วยนะ การรับเวนส์เดย์มาเลี้ยงเป็นไอเดียที่แย่มาก ปล่อยฉันไปเลยนะ <laughs> ไม่มีทางนี่แหละชีวิตของฉันไม่ต้องกลัวนะ การไปอยู่กับบันบานและบานเบเรน่าก็น่าสนุกเหมือนกันนะไปกันเลยดีกว่าพวกเขาต้องเป็นคู่ที่ perfect นะ ยินดีต้อนรับสู่ Garden of บันบานนะจ๊ะเจ้าตัวแสบนี่คือบ้านใหม่ของเธอนะใช่แล้วดูเหมือนว่าเวนส์เดย์จะไม่ค่อยชอบสีสันแบบนี้เท่าไหร่ทุกคนต่างรู้ดีกันอยู่แล้วว่าเธอน่ะชอบสีดำ ฉันไม่ชอบสีรุ้งแบบนี้เลยอะ ติงเราต้องมาจัดการเรื่องนี้หน่อย ใช่ไม้เบสบอลแบบนี้แหละที่ฉันต้องการมาจัดการกับมันดีกว่าตามฉันมาเร็ว นี่เธอจะทำอะไรเนี่ย โอ้ไม่นะของของฉันน่ะ ดูเหมือนว่าเวนส์เดย์จะทำให้ที่นี่เปลี่ยนไปเยอะเลยล่ะค่ะ ท่าทางพวกเขาจะตื่นเต้นมากเลยนะเดี๋ยวฉันต้อง renovate ที่นี่หน่อยแล้วล่ะสร้างใหม่มันง่ายกว่าเยอะเลยใช่แล้วเวนส์เดย์อดัมเธอไม่เคยเล่นตามกฎของใครอยู่แล้วโอ้ไม่นะบ้านของเราเยี่ยมไปเลยติงไหนดูซิว่าเรามีอะไรบ้างที่นี่ทำไมดูสดใสจังรูปนี้ไม่เหมาะกับบ้านของฉันหรอกนะเยี่ยมไปเลยสีดำเหรอติงรู้ใจฉันสุดๆเลยอะ ใช่แล้วมาจัดการกับมันหน่อยดีกว่านั่นมันไม่ใช่รูปนะฉันมีไอเดียดีๆฝากเธอหน่อยสิ นี่มันมากเกินไปแล้วเจ้าตัวน้อยไม่ไม่จริงใช่แล้วแบบนี้ดีขึ้นเยอะหน่อยว้าว perfect ว้ายเกือบไปแล้วไหมล่ะ โทษทีนะ พวกเราลืมเรื่องติงไปเลย แบบนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนบานเบริน่าทุกคนมาช่วยเราหน่อยสิบอกเราในคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อนๆคิดว่าเรามีสีอะไรกันบ้าง ถ้าทางพวกเธอจะสู้กับสาวน้อยคนนี้ไม่ได้แล้วนี่คุณทำอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรจ้าเออเดี๋ยวฉันไปก่อนดีกว่างั้นพวกเรามาดูกันเลยดีกว่า เธอต้องน่าอร่อยแน่เลยอ่ะมาลองกินเธอเดไหมฮะ ไม่ไม่ต้องแกล้งหลอกให้เธอกลัวก่อน งั้นเธอจัดการเรื่องนั้นไปเดี๋ยวฉันจะใส่พริกไทยลงไปเพิ่มความเผ็ดร้อนให้เองก็แล้วกันนะทำให้ฉันกลัวเหรอโชคดีแล้วกันไม่ต้องรีบหรอกนะ แต่ตอนนี้ฉันหิวมากเลยเธอไม่เข้าใจอะไรเลยความกลัวทำให้เธอยิ่งอร่อยขึ้นเยอะนะ เวนส์เดย์เต็มที่เลยจ้ะ ไงเจ้าขนฟูนายน่ารักจังเลยนะไม่ต้องกลัวเราเข้ากันได้ดีนะไม่มีใครทำอะไรเธอได้แล้วอะไรเนี่ยเธอไม่เห็นกลัวเลยอ๋อฉันกินแมงมุมหน่อยได้ไหมอ่ะกินเพื่อนฉันเหรอไม่มีทางเออใจเย็นเราแค่ล้อเล่นนะจ๊ะไม่ตลกเลยโอเคเราต้องเพิ่มความรุนแรงหน่อยแล้ว เธอคิดว่าจานนี้เป็นไง เต็มที่เลยจ้ะ เออน้องงูน่ารักนี่นา เธอไม่เห็นกลัวอะไรเลยอะ เจ้าตัวน้อยน่าอยากกินเค้กเหมือนกันใช่ไหม งั้นเต็มที่เลยจ้า
เฮ้ยเค้กเอ้ยไม่แฟร์เลยอะ บะหมี่กับน้ำเดือดๆเหรอทำไมชีวิตของฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ฉันหิวมากเลยนะที่นี่ไม่เห็นมีอะไรให้กินเลยอะเออเดี๋ยวก่อนนะฉันต้องไปหลอกเวนส์เดย์หน่อยแล้วจากนั้นฉันจะได้กินเธอไง <laughs> ฉันก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยแถมยังน่ากลัวอีกด้วยอะ
ติงนายอยู่ไหนฉันกังวลแล้วนะหวังว่าเธอจะยังไม่โดนเขากินเข้าไปนะ นี่มันแปลกมากเลย
หลังจากนั้นฉันก็บู๊แล้วเธอก็อ้า เออเดี๋ยวเธอกลับนะจ๊ะ
ฉันว่ามันต้องเป็นเชลโลของฉันแน่ถ้าฉันหนีออกไปจากที่นี่ได้ค่อยเจอกันใหม่ก็แล้วกันนะ อ๋ออยู่นี่ไง เอ้ยฉันนึกว่าต้องอยู่คนเดียวแล้วอะ ถ้าทางนายจะหลับฝันดีนะอย่ามาหลอกฉันแบบนี้นะจริงด้วยให้อภัยฉันเถอะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยไม่ใช่ฉันเหรอโอเคฉันไม่สนหรอกแต่ว่ามันยังไม่จบหรอกนะ บางทีต้องหลอกคนอื่นตอนที่ฉันกำลังหิวมันยากอยู่เหมือนกัน ฉันต้องหาอะไรกินหน่อยแล้วล่ะ
หยีนี่มันป๊อปคอร์นรสชีสเหรอทำไมเธอไม่บอกฉันก่อนฉันเกลียดชีส
โอ้ยใช่แล้วพอกันเท
ฉันต้องทำให้เธอกลายเป็นพวกเราเธอเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ารักเหมือนกันนะ เธอต้องการอะไรจากฉันเนี่ยเวนส์เดย์นี่ของหนูจ้ามาเล่นกัน อืมฉันต้องกินไก่นี่หน่อยแล้ว ใช่นี่ไม่ใช่สิ่งที่บานเบรน่าต้องการหรอก เอ้าทำไมกันเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นบานบิเรน่าโอ้นี่มันนกฟิโอราของเราเนี่ย สงสัยเราต้องบอก goodbye กับเธอแล้วล่ะ
ในที่สุดมันก็น่าสนใจขึ้นสักทีนะฉันชอบงานศพมากเลย
อย่าเศร้าไปเลยบานบิเรน่า
ติงนี่นายทำอะไร ดูเหมือนแผนของบานบิเรน่าจะล้มเหลวอีกแล้วล่ะการเปลี่ยนเวนส์เดย์ยากอยู่นะนี่มันเป็นไปไม่ได้เลย game over แล้ว ฉันไม่ยอมให้อภัยเธอแน่อย่าเด็กหยาบคาย นี่มันก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะ นี่ฟิโอราของเธอฉันแค่ล้อเล่นเท่านั้นแหละ
โอ้เจ้าตัวน้อยบานบิเรน่าโอพีราของเธอไม่เป็นไรดูนี่สิ
ดูซิจะทำอะไรต่อดีเธอว่าไงนี่มันตุ๊กตาวูดูเหรอไอเดียเจ๋งดีนะ
บานบิเรน่าดูนี่โอพีราของเธอมาแล้ว
โอ้จะมีความสุขจังนี่คือตุ๊กตาที่ฉันชอบคุณพ่อคุณแม่ของฉันก็เหมือนกันสินะมาเต้นหน่อยดีมากเร็วเข้ามาเต้นกันดีกว่า
โอ้นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะน่าเบื่อจริงๆเต้นให้แรงกว่านี้หน่อยสิดูเหมือนบานบิเรน่าเธออยากจะเป็นนักเต้นบัลเล่ต์มากเลยแต่ว่าถ้าทางเวนส์เดย์เธอจะมีแผนอีกแล้วล่ะค่ะ
แบบนี้เราจะหยุดเธอยังไงเนี่ยฉันเป็นสัตว์ประหลาดนะไม่ใช่นักเต้น
มาตีลังกาหน่อยดีกว่า ยายตัวแสบนี่จริงๆเลยอะ โอ้ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วอะ
ดูเหมือนว่าเธอจะหลับไปแล้วนะ
ฉันเบื่อเรื่องนี้เต็มที่แล้ว
แต่เราจะทำไงดีล่ะ ไม่รู้สิ ไม่อยากเชื่อเลยแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะ นี่คือเวนส์เดย์กับเพื่อนของบานบาน พวกเราเข้ากันได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่นี่มันไม่จริงหรอก ทุกคนก็น่าจะรู้
ดูเหมือนว่าฉันจะเห็นนิมิตอีกแล้วล่ะ เดี๋ยวเราต้องมาตัดสินใจกันหน่อยแล้ว
เด้งอย่าขยับนะ เรียบร้อยนายดูดีมากเลยล่ะ เดี๋ยวต้องปล่อยให้มันแห้ง เอาล่ะมาถ่ายรูปครอบครัวกัน โอ้ฉันมีไอเดียที่ดีกว่านั้นนะ ว้า
ไม่ว้าวนี่ฉันฝันไปเหรอเนี่ย มันต้องไม่ใช่ความฝันแน่ จริงด้วยสิ ฉันไม่ได้ใส่ชุดสีชมพูนี่นาเฮ้ยไหนติงดูเล็บของนายหน่อยสิ ฉันต้องปลูกต้นไม้หน่อยแล้วล่ะนะ โอ้น่าสงสารจังเลยว้าว
อีกไม่นานคงไม่มีอะไรเหลือแล้วล่ะ มันต้องพังหมดแน่ ทำไมรกแบบนี้เนี่ย พวกเราต้องจัดการเวนส์เดย์แล้ว
เธอคงไม่กลัวพวกเราหรอก
อืม นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันรูปของพ่อแม่เวนส์เดย์เหรอ ฉันว่าฉันรู้แล้วต้องทำยังไงกับเธอดีอะ
งั้นฉันเอาด้วย รีบออกไปจากบ้านพวกเราเลยเวนส์เดย์ นี่แหละขั้นตอนสุดท้ายเยี่ยมเลย นี่พวกเธอจะทำอะไรอะ มาริเซียว่าไงจ๊ะ อ๋อโกเมสก็ดูดีมากเลยค่ะ ไม่เอาแบบนี้ พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย อ๋อท่านี้มันเลือดเย็นจริงๆอะ ทำตัวตามสบายได้เลยนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันบอกให้หยุดไง
เดี๋ยวพวกเราต้องจัดการเธอหน่อยแล้ว
ฉันว่าเธอต้องหิวแน่เจ้าตัวน้อยอุ้มดูสิน่ากินแค่ไหนอะทารันทูร่าไง จริงฉันว่าเราไปจากที่นี่ดีกว่า ลาก่อนทุกคน แหมดูเหมือนว่าบันบานและบันเบรน่าจะรับมือกับเวนส์เดย์ไม่ได้นะ
ฉันว่ามื้อนี้ของเราคงจะอร่อยมากๆเลยล่ะ
เดี๋ยวเรามาสั่งเดลิเวอรี่เด็กสดๆดีกว่าเนอะ
เยี่ยมไปเลยจ้ะ สวัสดีครับ พวกเราขอเด็กสองคนนะครับ
ขอสดๆหน่อยนะ เอาสนๆ แล้วก็อย่าลืมของหวานด้วยนะ
เข้าใจไหม เยี่ยมเลย เรากำลังรออยู่ สุดท้ายเราก็ได้กินอะไรสักทีอะเนาะ
ดูเหมือนว่าวันนี้เวนเดย์อดัมเธอจะถูกรับไปเลี้ยงด้วยนะ ว่าแต่ผู้โชคดีคนนั้นคือใครกันเนี่ย การต่อสู้นี้มันจะต้องดุเดือดมากแน่
ปลดปล่อยพลังของคุณเลยนะที่รักโอปากฉัน
ต้องการเคล็ดลับหน่อยไหมคะ
ถึงเวลาซ้อมรบแล้ว
โดนนี่ไปเลยเจ้าหญิงแห่งความมืดมิด เออรอบหนึ่งเริ่มได้ งั้นพวกเรามาเริ่มต้นการแย่งตัวเวนเดย์เลยดีกว่า ไม่ต้องมา spoil กันเลยล่ะแม่ว่าหนูน่าจะเพิ่มความสดใสให้กับชีวิตหน่อยนะลูก ชุดสีชมพูแบบนี้เหมาะกับหนูมากนะ วันนี้แหละวันที่สิบของครอบครัวขายาวท่าทางคุณแม่ขายาวจะไม่ยอมแพ้เลยล่ะวิตายแล้วตอนนี้เราน่าจะได้ผู้ชนะแล้วล่ะ เธอจะไม่ยอมดีๆใช่ไหม เคล็ดลับนี้ไม่เคยทำให้คุณพ่อขายาวผิดหวังเลยล่ะ มากอดกันหน่อยดีกว่านะลูกรัก ไม่ต้องนะ ถ้าทางวันนี้เธอจะอารมณ์ไม่ดีงั้นก็ได้ ฉันว่าฉันต้องตายแน่ เดี๋ยวพวกเราต้องพาเธอไปทัวร์หน่อยแล้ว หนูชอบของพวกนี้ไหมเวนเดย์คุณกบยายแมงมุมไปไหนหมดอะที่นี่ไม่มีอะไรดำๆบ้างเลยหรือไง เฮ้ยฉันว่าแล้วเชียว
ที่นี่มันน่ารักมากเลยนะจ๊ะ
ถ้าทางลูกของเราจะไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ ลูกเราไม่ happy เลยรู้แล้วว่าต้องช่วยยังไง
ผมขอชิมรองเท้าแตะหน่อยได้ไหมครับ ผมเป็นน้องหมาใจดีชื่อฮักกี้วักกี้อยากเล่นกับทุกคนเลย
ทำไมเขาดูใจดีจังเลยนะชิว ดูเหมือนว่าเธอจะขี้โมโหมากเลยนะแต่ฉันต้องสอนเธอให้มองโลกในแง่ดีหน่อยแล้วล่ะไหนขอดูฟันหน่อยสิจ๊ะถ้าทางพวกเราต้องใช้วิธีอื่นแล้วล่ะ
โอมาลึกกึกเกยโอมาลึกกึกเกยถึงเวลาที่เวนเดย์ต้องเต้นหน่อยแล้วไม่มีใครทำให้เธอหัวเราะได้เลยหรือไงไม่จั๊กจี้หน่อยเหรออืมอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะจ๊ะ
ถ้าหนูไม่อยากจะเล่นไงพวกเราไปทำงานกันหน่อยไหม
ทำอะไรที่เป็นประโยชน์หน่อยนะ
ว้าวถ้าทางครอบครัวขายาวจะไม่เคยทำความสะอาดมาก่อนเลยล่ะนี่มันวิธีการทรมานได้ไงเจ๋งมากเลยแม่ก็ว่างั้นอย่าลืมพาน้องหมาไปเล่นด้วยนะอย่าให้เขาไปกัดใครล่ะ
ยาฮูฉันจะต้องไปฉี่ในสวนหน่อยแล้ว
ถ้าเขาแอบไปกินไข่ก็เป็นความผิดของหนูนะคะโอเคไหมเจ้าตัวฟ้า
ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ
อุ๊ฟดูเหมือนว่าเจ้าฮักกี้วักกี้จะตื่นเต้นมากเลยแบบนี้คงไม่มีอะไรมาควบคุมเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้อีกแล้วคุณเคยมีสัตว์เลี้ยงแบบนี้บ้างไหมถ้าหากว่ามีแล้วก็ บอกชื่อของพวกเขาลงในคอมเมนต์ด้านล่างนะ เฟนี่มันสนุกกว่า roller coaster เยอะเลย แถมไม่มีคิวด้วย แบบนี้มันต้องไม่มีฝุ่นแน่นอนนี่มันง่ายมากเลยหนูซักผ้าเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ หนูทำได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยอ่านี่แหละที่เรียกว่ามืออาชีพเดี๋ยวฉันต้องลองปรุงยาหน่อยแล้วล่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเวนเดย์เธอก็คงกลับมา
ฉันอยากให้เธอกินทูม เอ็น แอนด์ เอ็ม ไหมนะเธอจะตีกอล์ฟแบบมันต้องใช้เวลานานมากแน่เดี๋ยวฉันต้องลองใช้ปืนใหญ่หน่อยแล้วหวังว่าผู้เชี่ยวชาญจะว่างอยู่นะ สวัสดีค่ะนั่นใช่สำนักงานสืบสวนที่เจ๋งที่สุดหรือเปล่าคะ
ผมว่าอยู่แล้วเดี๋ยวคุณต้องโทรมาใช่อยู่แล้วล่ะครับผมไม่ชอบใช้อุปกรณ์พวกนี้หรอกนะ
เยี่ยมไปเลย
ตอนนี้ผมพร้อมใช้บริการแล้วครับใช่แล้วตอนนี้พวกเรามาดูหน่อยดีกว่า
ฉันพูดไม่ออกเลยอะ
เจ้าหน้าที่อย่างผมไม่เคยพลาดหลักฐานชิ้นไหนอยู่แล้ว
ฉันว่าหลักฐานพวกนี้มันน่าจะช่วยให้คุณตามหาลูกสาวฉันได้นะ
โอ้โหนี่มันเป็นหลักฐานที่มีค่ามากเลยผมสีดำเหรอที่นี่มันที่ไหนเนี่ยมีชื่อของเจ้าของอยู่ด้วยหรือเนี่ย
นี่มันจะต้องเป็นการต่อสู้ที่จริงจังมากแน่พวกเขาเห็นเวนเดย์ด้วยนะคะเขาชอบมาลักพาตัวเธอไปมากเลยอะนี่มันฝันร้ายหรืออะไรกันเนี่ยโอ้เจ้าแมงมุมตัวน้อย
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิงว่าแต่พระอาทิตย์เป็นขึ้นทางไหนล่ะครับ
แป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้มืดแล้วอะ
งั้นมาอยู่กับครอบครัวขายาวดีกว่านะลูกรัก
คุณผู้ชายคะนี่มันกับดักเหรอคะนี่คือครอบครัวใหม่ของหนูนะลูกรักแบบนี้ไม่ได้นะปล่อยเธอเดี๋ยวนี้จะครอบครัวหลากสีสั น
ซ้อมสำเนียงแวมไพร์ของเธอไว้เถอะ
ขอบคุณสำหรับการให้การนะ อุบายนี้ใช้กับเขาไม่ได้หรอก ถ้าดูเหมือนแบบนั้นไหมล่ะ ใช่แล้วมันต้องแบบนั้นแน่ คุณรู้อะไรไหม ฉันว่าฉันช่วยทำให้เรื่องนี้ง่ายขึ้นได้นะคะ คุณเชอร์ล็อก
อดทนไว้นะครับ ผมจะตามหาเธอให้คุณเอง
ไม่ต้องรีบนะคะ บางครั้งฉันก็ชอบความทุกข์แบบนี้เหมือนกัน นี่คุณนักสืบคะ แหมท่าทางเขาจะปลอมตัวเก่งจัง เออเขารีบไปหน่อยนะเนี่ย
ผมซ่อนตัวอยู่ในนี้
เดี๋ยวพวกเราต้องมา makeover กันหน่อยแล้ว เยี่ยมไปเลย ถ้าทางนี้จะยากนะ ฉันจะเป็นลมแล้วล่ะ ก่อนนั่นๆเลยนะคะ ทำตัวให้สบายเลยคุณแม่ นี่หนูทำอะไรเนี่ย โอ้ความมืดมิดอีกแล้วเหรอ มาปะแป้งกันหน่อยดีกว่านะจ๊ะ ว้าวผมเปียเหรอ นี่ไปฝึกมาจากไหนเนี่ย แต่ฉันต้องปลดอาวุธของพวกเขาสักหน่อย เป็นไปตามแผน โอ้ นี่เธอจริงๆเลยนะ ไหนเข้ามาใกล้ๆสิ เดี๋ยวพวกเรามาวิเคราะห์ชุดนี้กันหน่อย นี่มันมืดมากเลย มันดำเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวฉันต้องเปลี่ยนหน่อยแล้ว ดูสิจ๊ะว่าใครมา เออนี่มันน่าขยะแขยง เครื่องเสริมสวย สามพัน ปีเครื่องนี้จะช่วยให้หนูดูดีขึ้นอย่างแน่นอน บูม ขนาดยายตัวแสบอย่างเวนเดย์ก็ยังจัดการกับเครื่องนี้ไม่ได้เลย มาเริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> ต้องแบบนี้สิ นี่มันเครื่องอะไรเนี่ยเออดูเหมือนว่าการผ่าตัดจะเริ่มขึ้นแล้วล่ะ ยายตัวแสบอย่างเวนเดย์จะต้องน่ารักขึ้นแน่ นี่เธอคิดเอาคืนกันหรือไง อุ๊ยตายแล้ว ฉันต้องทำลายเสน่ห์อันน่ากลัวของยายอดัมให้ได้เลย ฝันไปเถอะคุณแม่ขายาว โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาบำบัดกันหน่อย ฉีดยากันหน่อยดีกว่านะจ๊ะ ไม่ต้องห่วง เหมือนกับมดกัดนั่นแหละ น่ากลัวชะมัดติง ผมพร้อมทำงานแล้วครับ นี่ไม่ใช่สไตล์ของฉัน ช่วยฉันหน่อย เจ้าสัตว์ประหลาดตัวน้อยจะไม่ปล่อยให้เพื่อนของเขามีปัญหาหรอกนะ
ไม่ต้องรีบนะครับคุณอาชญากร ในระหว่างการสืบสวนของผมดูเหมือนว่าผมจะเจอหลักฐานเยอะเลย
ฉันมีข้อแก้ตัวนะ
นี่มันจักรวาลไหนเนี่ย
ปิกาปิกา
เขาไม่เห็นจะมีผมเปลี่ยนเลย
ทำไมคุณไม่จ่ายเงินมาก่อนล่ะครับ เพิ่มชีสด้วยไหมครับ อ้าวจริงด้วย ฉันลืมเรื่องพนักงานเดลิเวอรี่ไปเลย อ๋อฉันไม่ค่อยจะเก่งวิชาเลขหรอกนะ นี่มันน่าจะพอแล้วล่ะ อ๋อดูดีนะครับ ขอให้อร่อยคุณผู้ชาย แต่มาดูพิซซ่าหน่อย นี่มันต้องเป็นหลักฐานแน่เลยอ่ะเอาจริงด้วยแต่เว้นเดย์ไหนนะ
พอได้แล้วนะคะฉันไล่นายออก นี่มันแผนอะไรเนี่ย
ฉันตั้งใจเล่นเกมมากนะ
หายตัวไปอีกแล้วเหรอ ตอนนี้นายไปได้แล้วนะ ท่าทางมันจะจบแล้วล่ะ ไม่ต้องร้องไห้นะครับคุณมอติเซียดูเหมือนว่าสายสืบติงจะพร้อมปฏิบัติงานแล้วล่ะ
ว่าแต่นายจะบอกอะไรฉันเนี่ย
ท่าทางเขาจะรู้เรื่องดีเลยล่ะ บอกว่าเขาจะเอาพรมมางั้นเหรอ อืม นี่นายเจอตัวเวนเดย์แล้วเหรอ ฉันต้องรีบแล้วล่ะช้าก่อนนะ ฉันไม่ได้มีห้าขาเหมือนนายนะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะจริงจังกับการสืบสวนมากเลย ครอบครัวของขายาวอยู่ที่ไหนล่ะ อีกนานแค่ไหนเนี่ย นายบอกว่าเราใกล้ถึงแล้วไม่ใช่เหรอ พวกเราต้องเป็นทีมที่ดีนะเนี่ย ได้เวลาเอาเธอคืนละ นี่แหละคือช่วงเวลาที่เรารอคอย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ดูนี่สิ ติงจับได้คาหนังคาเขาเลยนะ อะไรอะสุดท้ายฉันก็รอดแล้ว ถอยไปเดี๋ยวนี้นะ ว่าอาวุธด้วย ว้าว นี่มันดูสดใสมากเลย อีกแค่นิดเดียวไม่งั้นเขาจะสายไปแล้วล่ะ สุดท้ายฉันก็รอดแล้ว เวนส์เดย์กลับบ้านลูก พวกเรากำลังสนุกอยู่ค่ะ ไม่ต้องยุ่งกับเรานะคะ เธอกล้าดีไง อืม ดูเหมือนว่าคุณแมงมุมเขาจะทำอาหารให้พวกเราด้วย นี่น่าอร่อยมาก แม่ก็เตรียมมาให้หนูเหมือนกัน ตามสบายนะลูก ลูกตาจากป่าร้อยเอเคอร์อย่างนั้นเหรอ คุณแม่ไม่ยอมปล่อยให้ลูกสาวเธอหิวเลยสินะ ของฉันอร่อยกว่า อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้ขโมยไอเดียค่ะ เลิกทะเลาะกันได้แล้วค่ะ ลูกรัก ดูรู้แล้วล่ะว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดี
ดูเหมือนสาวน้อยอดัมจะถูกรับไปเลี้ยงอีกแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่รายการ เวนส์เดย์ อดัมกับการตามหาพ่อแม่บุญธรรม อย่าเพิ่งหนีไปไหนความสนุกเพิ่งเริ่มต้น และผู้เข้าแข่งขันสุดท้ายของพวกเรา คุณพ่อคุณแม่ขายาว
Playtime สวัสดีทุกคน
และนี่คือแชมเปี้ยนสำหรับรายการพวกเราปรบมือให้กับครอบครัวอาดัมหน่อยครับ งั้นเรามาแข่งกันอีกรอบดีกว่า ดูเหมือนว่าผู้เข้าแข่งขันของเราจะพร้อมแล้ว บูม โกเมสไม่เคยยอมแพ้ใครง่ายๆอยู่แล้ว
ตาของฉันไวมาก ฉันคือราชินีแห่งความมืดตัวจริง
แม้ยังไงกฎก็ต้องเป็นกฎอยู่แล้ว งั้นเรามาลองกันหน่อย
อย่าดื่มเข้าไปหมดน่าจะดีกว่านะคะ
มาดูกันสิว่าการตกปลาของพวกเขาเป็นยังไงบ้าง
ฉันเชื่อในตัวคุณค่ะที่รัก
มันง่ายมากๆ ฉันจะเอาชัยชนะกลับมาให้ได้เลยล่ะ โอ้ อะไรเนี่ย มันขยับได้ด้วย ตอนนี้ผมจัดการทุกอย่างได้แล้วที่รัก ผมว่าผมจับได้แล้ว ดูสิที่รัก โอ้ นี่มันเพื่อนตัวน้อยมีพิษของเราเนี่ยนา
พวกเขาจะทำยังไงนะ ระวังหน่อยนะคะ
ดูท่าทางคุณพ่อขายาวไม่ได้เตรียมตัวมาเจอแบบนี้นะครับ
เข้ากันได้ดีเชียว
ถึงเวลาของรอบสุดท้ายกันแล้ว
รอบนี้พวกเราต้องทำอะไรกันนะ จัดการพวกเขาหน่อยสิติง
คุณพ่อคนไหนถักเปียได้เร็วที่สุดรับลูกสาวคนนี้ไปเลยครับ โอ้ คาราเมีย
เตรียมพาลูกกลับบ้านได้เลยนะคะ
ใจเย็นก่อนนะ นี่แหละสีสันยามค่ำคืน ฉันคือมือโปรตัวจริง
นี่มันแย่สุดๆเลย
สาม สอง หนึ่งถักเปียได้ ผมเธอหยิกมากเหมือนกับลูกสาวของฉันเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะผูกเอาไว้เป็นเงื่อนตายเองไม่มีปัญหา
ถ้าทางครอบครัวอดัมจะมีปัญหาแล้ว ฉันปรมาจารย์ด้านการทำผมเลยนะ เดี๋ยวเราจะเปิดโหมดเทอร์โบหน่อยแล้ว perfect แค่นี้ทรงผมของคุณพ่อขายาวก็เรียบร้อย ดูเหมือนว่าคุณอดัมจะยังไม่เสร็จนะครับ
ยินดีด้วยกับครอบครัวขายาว เย้ แบบนี้ใครจะมาทรมานพวกเรากันล่ะเนี่ย ถ้าทางพวกเราจะชนะแล้วล่ะ
นี่ลูกรักมากอดกันหน่อยจ้า ฉันไม่น่ามาร่วมรายการนี้เลย การผจญภัยกำลังเริ่มต้นขึ้น มาดูกันเลยดีกว่า แม่จะพาหนูไปดูห้องของหนูนะว้าวล่ะพ่อกับแม่ตั้งใจทำมันมาก ใช่ ดูมีสีสันมาก หนูชอบไหม ฉันเกลียดสีสัน ฉันต้องใช้ชีวิตที่นี่งั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้นะ สดใสไปเหรอจ๊ะ มากเกินไปเลยล่ะ แต่เหมือนว่าติงพร้อมจะช่วยเธอแล้ว ดูเหมือนว่าเราต้องเพิ่มหมึกลงไปหน่อยแล้ว มาโฟกัสเรื่องนี้กันดีกว่านะ อืม แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย อะไรต่อล่ะ แบบนี้หนูต้องรู้จักพ่อแม่ดีมากแน่นอน นี่ไงจ๊ะ หนูมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ พวกเรามาหาของเล่นกันเลยดีกว่า พวกเขาคงมีชะตากรรมไม่ต่างกันหรอก บ็อกซี่บูนี่ดาโอ้ มันมักจะเป็นแบบนี้เสมอ แม่ไม่ยอมให้หนูทำแบบนี้หรอกเนอะ เป็นเคล็ดลับที่ดีมากเลยค่ะ หรือว่าหนูไม่ต้องการคุณพ่อคุณแม่เหรอ มาช่วยแม่เลือกของเล่นดีกว่านะ เห็นด้วยไหมจ๊ะมือตัวน้อย ถ้าเป็นบริการของเวนส์เดย์สินะ ดูเหมือนคุณตัวเหลืองจะน่ารักเกินไปสำหรับครอบครัวอดัมนะ งั้นเรามาดูฮักกี้วักกี้กันดีกว่านะ อุ้งเท้าขนดกดวงตาใหญ่ ไม่เห็นจะเหมาะกับสไตล์โกธิกตรงไหนเลย แม่พาผู้เข้าแข่งขันมาเพิ่ม เมื่อไหร่มันจะจบกันนะ เอาล่ะ คนต่อไป ไม่มีใครไม่ชอบเพื่อนๆสายรุ้งหรอกนะ ตอนนี้ติงได้ตัดสินใจแล้ว ถึงเวลาต้องซีเรียสกันหน่อย ยังไงเด็กๆต้องมีเพื่อนอยู่แล้วล่ะ ว้าว ดูเหมือนว่าสารวัตรตัวน้อยจะจริงจังมากเลย หน้าของเขาดูคุ้นๆอยู่นะ ใช่ไหมะ อย่าให้ฉันรอเลยจ้า อืม ขอโทษนะคุณตุ๊กตา แต่ว่าเธอดูจะน่ารักเกินไปหน่อยนะ ไม่ ฉันจะไปช่วยเธอก่อน นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
ลืมเรื่องนั้นไปเลยลูกรัก พ่อมีของขวัญให้ ลองดูเน่สิจ๊ะ
เขาจะคิดยังไงกับตัวต่อพวกนี้กันนะ พวกเราต้องให้เวลาเขาคิดสักหน่อยแล้วล่ะ ทำไมมีสีสันขนาดนี้ แบบนี้เขาไม่ให้ผ่านหรอก มีหกสีเหรอ งั้นเรามาจัดการเรื่องนี้กันหน่อย นี่แหละที่เรียกว่าเวทมนต์ละ
ใจเย็นๆนะเวนส์เดย์
ถ้าทางสายไปแล้ว ผลลัพธ์ออกมาดูดีมาก
โอ้ไม่นะทุกด้านกลายเป็นสีเดียวกันหมดเลยอะ
ปีศาจอย่างพวกคุณตลกดีเหมือนกันนะ แต่ยังไงฉันก็ชนะอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะทำให้มันเป็นสีเดิมนะ คุณจำได้ไหมว่าสีเดิมมันคือสีอะไรอ่ะ บอกมาในคอมเมนต์ให้ฉันรู้หน่อยได้ไหม
ดูเหมือนปฏิบัติการช่วยบาร์บี้นั้นจะดูยิ่งใหญ่มากเลยล่ะ นี่มันครั้งแรกของฉันเลยนะ อย่าไปอยู่ในนั้นเลยนะคนสวยจ๋า ออกมาเถอะนะ เดี๋ยวฉันต้องซื้อน้ำหอมให้เธอหน่อยแล้ว อีนี่แย่มาก เออ เดี๋ยวพวกเราต้องมาเสริมสวยกันหน่อยแล้วล่ะ ห้องนี้มันเต็มไปด้วยเสน่ห์ของความรักเลยล่ะ ทำตัวตามสบายเลยนะเธอต้องสวยขึ้นแน่ ก็เรามาจัดการกับขยะพวกนี้กันก่อนดีกว่านะ โอเคเรียบร้อย ถ้าแต่งตัวเรียบร้อยแล้วงั้นเหรอ ท่าทางเธอเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ขั้นตอนต่อไปต้องใช้ดินน้ำมันด้วยล่ะ อย่าลืมปั้นให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้ด้วยนะ จากนั้นก็เอาไปติดที่ไหล่แล้วก็สะโพกของเธอแบบนี้ แค่นี้หุ่นของเธอก็ดูดีขึ้นแล้วล่ะ นั่งก่อนนะ ฉันต้องใช้ลวดแบบนี้ด้วย อย่าลืมเอาลวดกำมะหยี่แบบนี้มาด้วยนะ จากนั้นก็จิ้มมันไปในดินน้ำมันเลยจ้า แค่นี้เธอก็มีขาแล้ว แล้วก็อย่าลืมทำมือยาวๆให้กับสาวน้อยน่ารักคนนี้ด้วยนะ โอ้ดูเหมือนกันมากเลย แต่ฉันว่ายังขาดอะไรไปนะ เธอน่ะต้องมีทรงผมที่เก๋ไก๋กว่านี้สักหน่อยแล้ว สวยมากเลย ฉันภูมิใจในตัวเธอสุดๆ อยากจะโชว์การเต้นของคุณแม่ขายาวให้ดูเลย ได้ยินเสียงเพลงพวกนั้นไหมเดี๋ยวเข้าเวนส์เดย์ต้องอยากเจอเธอแน่ ดูเหมือนว่าตอนนี้ครอบครัวขายาวนั้นกำลังซ้อมดนตรีกันอยู่ พวกคุณจะตั้งชื่อวงให้กับพวกเขาว่าอะไร ไหนลองบอกมาที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลย ยูฮูเพลงแบบนี้ก็เพราะอยู่นะ เดี๋ยวเราต้องมาซ้อมเพิ่มเติมกันหน่อย โอ้โอ้ดูเหมือนว่าบาร์บี้จะบังติงเข้าให้แล้วล่ะค่ะ เยี่ยมไปเลย โชคร้ายจัง หน่อย อีกแล้วเหรอ อุ๊ปส์ เดี๋ยวฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเอง บางครั้งก็มีปัญหาได้เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนพ่อจะหาทางออกได้แล้ว เดี๋ยวพวกเรามาจัดการเรื่องนี้กันหน่อย
โอ้เยี่ยมไปเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่เวทีมวยปล้ำของพวกเราครับ วันนี้แชมป์เก่าอย่างคุณแม่ขายาวจะมาพบกับติงบนสังเวียนในวันนี้
โดนแน่เจ้าฮูลิแกน
ดูเหมือนว่าเขาจะมีเล่ห์เหลี่ยมสุดๆเลยล่ะ แต่ว่าเขาจะรับฮุกขวาของเธอได้หรือเปล่านะ โอ้ติงหลบได้ด้วยท่าทางเธอจะโกรธมากเลยล่ะ โอ้ไม่นะ นี่แหละที่เรียกว่าไหวพริบ ดูเหมือนเขาจะล้มไปแล้ว นี่มันต้องเป็นอาวุธลับของมุมแดงแน่นอน เล็บของเธอดูโหดร้ายมาก และนี่คือความสามารถของเธอพลาดอีกแล้วครับ ถ้าทางคุณแม่ขายาวจะได้เปรียบ และแบบนี้พระเอกของเราต้องพ่ายแพ้ไปอย่างแน่นอน คุณแม่ขายาวเธอเอาชนะการดวลนี้ไปได้ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าแห่งสังเวียนของเราด้วยนะครับ เยี่ยมไปเลยครับที่รักของผม